Hold up. Slow down. You have a current registration
ปลาหวานลาบหมู
You don't, so you need to fix that.
วันนี้นางอยากกินปลา
Why?
นางไม่อยากกิน
To
เอานี่ปลาหวาน
I need her to have a quick look for the sticker.
ให้มาเคี้ยวให้ไหมปลา
I've already sent it out.
มาเคี้ยวให้นะ
I won't be able to get another one.
But you could go back into Vic Roads and get another one.
I can.
I
I haven't lost one before, so.
Mick has heard everything he needs
วันนี้นางบอกไม่เอาผักมาเอา
But no doubt
เอาแต่ปลาลาบหมูก็ไม่เอา
don't like it when somebody not only knows that they've done the wrong thing, but tries to blame a child or bring a child into the story.
อ่ะไปเล่นน้ำอีกแล้ว เล่นน้ำอยู่
The young girl on the passenger seat that she's never heard that story before and that she knows that the driver was on the phone.
ข้างนอก
So it's
อย่านอนนะเย็นเนี้ยอย่านอนเร็วนะนอนเร็ว
truth and a lie, but some people will do
นอนแล้วก็ตื่น1 ทุ่มยากข่อยอีกตี 1ตี 2จะนอนอู้
Okay, I'm sorry to keep you waiting. There's your driver's license. It's as simple as this.
บังคับ
I've been doing this job for a long time.
ให้นอน
You drove past me with the mobile phone to the side of your head. You've been issued with an infringement notice for that offence.
สิคีบนางเอาไว้โดนๆแน่ก็บ่ได้นางก็สิลุกเด็กน้อยนะมันอยากนอนเพิ่นน่ะมันเมื่อย
You have, however, been given a warning. Got a bald tyre on the back of the car that you need to fix up.
เลิกดอกกิน4 โมง6 โมงนี่หลับ พยายามสิบ่ให้นอน6 โมงแลงนางก็หลับทีนี้บังคับบ่ได้มันคนอยากนอนน่ะเนาะคือยังเฮาเลยอยากนอน
Next time a police
นอนอยู่หม่องใดก็เอา
and knows what he's talking about, and you make up another story, you're going to find yourself getting all of the fines instead of just the one. Do you have any questions for me? No. Take care.
เขากับปลาหวาน <laughs> อร่อยไหมคะ ปลาหวาน
Constable Jeremy Boncher is approaching an area of heavy traffic on the highway.
ก็มาแต่ไทยร้านไทยเหรอพี่น้อง
On the CLink. Where are you going? Car's got the hazard light exemption.
เดี๋ยวถ้าปลาตัวเล็กของสวีเดนมามาซื้อมาให้
Emergency stopping lane.
ทอดกิน
So,
เอาตากแดดหรือว่าเอาเข้าตู้อบก็ได้ ปลาหวานข้าวเหนียว นานๆกินที แต่นี่มันบ่หวานไปเลยดิพี่น้อง มันบ่หวานจะลอย มันสินวลมันสิอัน
For driving in an emergency stopping lane.
มันบ่ออกหวานค่ะ
Very important dinner. All right, what's going to happen today is you're going to receive an infringement notice in relation to driving the emergency stopping lane. I don't know. I still have to jot down his details, so yeah, I'll be as quick as I can.
เอาลาบหมูนิดหนึ่งนะเอาลาบหมูเนี่ยนะเบิ่งสิกินลาบหมู
ไม่เอา
เอาไม่เอาก็ไม่เอา ไม่เอามาม่าไม่ใส่ลาบหมูมาม่าไม่ใส่ลาบหมูค่ะ โอเคอาม่าออกแล้วค่ะ
เอาอันนี้มามาช่วยมามาหนูกินเองแล้วก็หนูมากินเองด้วย
ให้มาให้แม่ยำให้
หนูมากินเองก็ได้
ยำให้แล้ว เอากินเองโอเค ระวังอันนี้มันเข้ามัน หางมันเนี่ยเตะปากโอ้ยหางมันอัน
มันชอบแข็ง
มาชอบแข็งมัน เด็กหน่อยมันกระลิ่นของมันไปเดี๋ยวปั๊บ น้องหนูนาเอาขาโดนมาม่าเมื่อกี้เดี๋ยวป้าป้านะหาว่าน้องหนูนาไม่มีมารยาทนะเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาม่าไม่สอนน้องหนูนารู้ไหม หนูนาทำแบบนี้ไม่ได้อีกนะคะโอเค โอเคขอโทษค่ะ
Driving in the emergency stopping lane. Okay. And three demerit points.
เดี๋ยว เขาด่ามาม่าโอเคเดี๋ยวป้าป้านะด่ามาม่า สอนลูกไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้โอเคไหม <laughs> ยำข้าวป้อนลูก อร่อยไหมคะ ถ่ายให้ป้าป้านานาดูแฟนคลับน้องหนูนาน้องนาสวัสดีป้าป้านานายังลูก ฮะสวัสดียังคะ คือปลาวาน แซ่บบ่ มามาเอาก้างตรงข้างๆเอาให้เนี่ยตรงนี้มันมี ระหว่างกลางมันเป็นหลังปลา เนี่ยก้างมันตรงนี้หลังปลามันมีอันนี้เห็นไหมเกล็ดปลา ก้างหลังปลาไม่น้องหนูนะโอ้ยมาอยู่เมืองนอก ผู้ใดสิวางได้ก็ตาม มันเป็นน้ำอายุพี่น้องห้างเทียนลืมจำบ่ได้ เขียนหนังสือก็เขียนบ่ออกมันเป็นไปตามอายุ เขียนหนังสือสะกดห้างตัวสะกดมันเขียนว่าจังได้ว่าจังใดมันเป็นไปตามอายุอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่แม่นวัยมานั่งเขียนเนาะเฮาเป็นวัยเฮ็ด บ่แม่นวัยนั่งมานั่งจดนั่งจำเขียน วัยเฒ่า อากาศดีๆมื้อนี้แดด ข่อยก็ว่าสิไป ซักผ้าให้แอนเดียด ข่อยซักผ้าบ่เป็นข่อยซัวหลายบ่แม่นซักบ่เป็นดอก ไปสะกดซื่อๆก็ บ่จำเลยจ้ะ บ่จำ สิถูบ้านจะได้พี่น้องยามมื้อเช้ายังสิบ่ได้ถู ยามมื้อเช้าสิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดไอ้นี่ เฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าละเบิ่ง <laughs> คลิปนี้คลิปบ้านๆเนาะค่ะ เอาข้าวด้วยลูกเดี๋ยวปวดท้อง เอาข้าวด้วยบ้านๆเร็ว แม่นาง อูยาลา ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะป้าป้านะก่อนเลย พ่อเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ ข่อยสิไปถูบ้านข่อยก่อนเด้อ บ้านๆเด้อมื้อนี้ <laughs> มองตาเข็นขีดตากันเด้อพวกเจ้าติดตามเบิ่งข่อย <laughs> ไปแล้วจ้า